สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กันมาต้มไก่เป็นตัวนะคะ นี่ก็คือเครื่องต้มไก่พอล่านะต้มไก่เป็นตัวไว้กินกับอะไรก็ได้ทำน้ำจิ้มจิ้มแจ่วก็ได้นะคะทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะต้มเส้นก็ได้ค่ะ ลงเลยค่ะนะคะก็จะมีแครอทนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ต้นผักชีค่ะหัวหอมค่ะนะคะ เครื่องต้มนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะคะ ขิง เกลือขิงมีประโยชน์นะคะ ไก่ต้มเกลือหรือไก่ต้มน้ำปลาก็ว่าไปนะคะ น้ำปลาก็จะใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยคนอร์ผงค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ไก่ก็นี่ค่ะทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะคะไม่รู้จะล้นหม้อหรือเปล่าอาจจะใช้หม้อใบเล็กไปหรือเปล่านะมาลองเอาไก่ลงไปดูนะคะทุกคนนะคะไก่นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพอล่าขัดด้วยมะนาวนะคะล้างด้วยเกลือค่ะทุกคน พอล่าก็ไม่หั่นไม่แล่นะคะใส่เป็นตัวลงไปเลยค่ะ โอ้ยล้นหม้อ ล้นหม้อทุกคน เนี่ยค่ะ พลาว่าน่าจะปิดฝาไม่ได้นะ น้ำพอท่วมไก่นะคะไก่คงต้มไม่นานทุกคนไก่ที่นี่เขานุ่มเนาะพอลาก็จะปิดฝานะคะถ้าเขายังไม่สุกก็จะเติมน้ำนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวมาชมตอนต่อไปนะคะว่าไก่สุกจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้พลาต้มไก่ก็ เปื่อยแล้วนะคะทุกคนเมนูต่อไปพลาจะเอามาทำเป็นอะไรเอ่ยนะคะ เนี่ยไก่เป็นตัวมีแครอทมีหัวไชเท้านะคะทุกคน น้ำซุปหวานนัวอร่อยมากเลยค่ะทุกคนไก่ต้มเป็นตัวแบบสไตล์พอล่านะคะดูสิ เปื่อยยุ่ยเลยนะคะพอล่าก็จะทำเมนูต่อไปทำก๋วยเตี๋ยวเนาะทำก๋วยเตี๋ยวแบบพอล่าทุกคน พอล่าทานเผ็ดไม่ได้ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวจืดๆนะคะ ซุปก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เนี่ยหัวไชเท้าก็ นะคะแครอทก็ นุ่มกำลังดีไม่ถึงเปื่อยนะคะพอล่าเอาใส่ทีหลังหัวไชเท้าเนี่ยให้ไก่สุกเปื่อยแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะถ้าต้มด้วยกันนานเขาก็จะเปื่อยก็จะไม่อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมนะคะ เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ พอล่าก็แช่เส้นไว้แล้วก็ลวกแค่เส้นนะคะ ก็ใส่น้ำซุปไก่นี่แหละค่ะ ก็มี กระเทียมเจียวนะคะ สดๆใหม่ๆน่าทานมากเลยทุกคนนะหอมๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ผักก็จะใช้หัวไชเท้ากับแครอทนะคะ กับสลัดหลังบ้านนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ทุกคนไก่ต้มเป็นตัวเลยค่ะทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะจะจิ้มน้ำจิ้มสามรสก็ได้ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แต่พอล่าทานเผ็ดไม่ได้ทุกคนอดเลยนะอดเลย รักษากระเพาะอาหารอยู่ทุกคน อายุเยอะแล้วเริ่มเป็นโน่นเป็นนี่เนาะกระเพาะอาหารน่ะเนื่องจากเรากินไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ อายุเยอะแล้วก็กิน พอล่าถึงไม่ทำคลิปกินโชว์ทุกคน เพราะเรากินไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ทุกคนคงจะรู้เนาะเวลาเราอายุ ใกล้จะ60แล้วนี่แบบ กินก็ไม่เหมือนหนุ่มๆสาวๆเนาะ กินก็ต้องรักษาสุขภาพขนาดพอล่ากินแบบ สุขภาพมากเลยนะทุกคนอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่วายที่จะเป็นโรคกระเพาะนะคะเมื่อวานก็ไปอัลตราซาวด์มานะคะ เดี๋ยวรอผลนะคะพอล่าว่ากระเพาะเป็นแผลอะไรแสบๆนะคะ แต่ไม่ได้รุนแรงอะไรค่ะคนก็รู้ว่าแสบร้อนกระเพาะก็กินยาทุเลาได้นะคะล่าก็พยายามควบคุมเรื่องอาหารนะคะ ไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดไม่กินเปรี้ยวนะคะ ไม่กินพวก กรดพวกนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ ลืมหงายหลังให้ดู พอล่าพริกเลยนะคะ ตอนพริกไม่ได้โชว์ในวิดีโอนะคะ ทุกคน เนี่ยเปื่อยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย หลุดออกไปแล้วค่ะ ปีกซ้ายปีกขวาเริ่มหลุดแล้วทุกคน ค่ะตอนนี้ลวกเส้นก็เสร็จเรียบร้อยนะพอล่าก็จะใช้เสิร์ฟประมาณนี้เนาะไม่ต้องเส้นเยอะค่ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปคลุกเลยค่ะพอล่าชอบกระเทียมเจียวคลุกค่ะทุกคน นะคะ ซีอิ๊วดำ พิเศษพรีเมียมนะคะทุกคน ไม่ต้องเยอะค่ะดำมาก พอล่าก็จะบีบมะนาวนะคะ ไม่ทานน้ำส้มนะพอล่าจะทานมะนาวทุกคน โรยด้วยต้นหอมผักชีทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เติมด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะนี่ค่ะเหยาะนะคะพอล่าก็ไม่ใส่พริกนะคะ ทุกคนไม่ใส่พริกทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ง่ายๆแบบสไตล์พอล่าทุกคนนะคะทำออกมาแล้วก็ นัวค่ะอร่อยนะคะ น้ำซุปก็หวานนะคะเข้มข้นดีค่ะอร่อยมากเลยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ